ห้าหกเจ็ดแปดไป one and two
ถ้าอ่านพิงอิงออกพอจะเอาตัวรอดในจีนไหมคะ ก็คือไม่เลยค่ะ เคยคิดที่จะกลับมาไทยแล้วค่ะสองปีที่จีนคือช่างแม่งแล้วอะไรเงี้ยไม่เคยเจอหอยตัวนี้มาก่อนเลยก่อนเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมจูนี่จอมแก่น ก็วันนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิป vlog หนึ่งวัน แต่ว่าไม่ใช่ vlog แบบธรรมดา ก็จะเป็น vlog and Q and A ครับ คือจริงๆคลิปแนวนี้จูอยากทำมานานแล้วนะคะ มาตอบคำถามเกี่ยวกับจีนนะคะผมเพราะว่ามีน้องๆหลายคนแบบสนใจมาก อุ้ยยุงยุงเดี๋ยวเคยทำคลิปแบบแนวนี้นะคะ แบบว่าบอกน้องๆไปนะคะ ประสบการณ์จูเองที่อยู่ที่จีนเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีน้องๆหลายคนที่แบบสงสัยนู่นนี่นั่นนะคะ จูก็เลยอยากจะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ แบบตอบแบบ real time นะคะผม จูก็ได้โพสต์ลงไปใน ไอ จี ของจูนะคะก็เป็น story ที่แบบว่าให้ทุกคนมาถามจูกันได้นะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามจูก็สามารถไปติดตาม ไอ จี จูได้นะคะ ใน ไอ จี จูก็จะมีรูป fake ๆของจูนะคะตอนนี้ก็คืออาหารเช้าจูนะครับผมคือตอนนี้ก็เลยเที่ยงแล้วนะคะ จูกำลังกินซีเรียลอยู่ค่ะ ก็จูไปเรียนที่จีนนะคะ จูเรียนเป็นมหาลัยอินเตอร์นะคะผมที่ชื่อว่าเซียนเจาทงลิเวอร์พูล University ครับผม จูก็เคยบอกไปในสักคลิปจูเนี่ยแหละ ก็ตอนนั้นก็จะเล่าเกี่ยวกับว่าเออทำไมจูถึงไปต่อมหาลัยนี้เออหรือว่าระหว่างที่ต่อเนี่ยจูยื่นอะไรไปบ้างนะคะ ก็จะบอกในคลิปนี้นะคะผม เพราะว่ามันเป็นมหาลัยอินเตอร์เนาะ จูก็เลยยื่นแบบ ไอ เอล อะไรพวกนี้ไปนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับจีนโดยตรงค่ะ เพราะว่ามหาลัยจูก็คือเขาเป็นระบบการเรียนการสอนระบบ British นะคะอู้มีคนถามจูมาเยอะมากเลยแล้วนะคะคำถามแรกเลยนะคะ ตอนที่เรียนที่จีนมันวุ่นวายไหมคะ ไม่นะ ส่วนตัวจูจูคิดว่ามันเป็นอะไรที่ peaceful มากๆ เพราะว่าการจัดระบบของที่จีนเองด้วยนะคะ เขาจะจัดให้มหาลัยเนี่ย ก็คือเขาจะอยู่ในเขตเดียวกันนะคะ คือเขตการเรียน ก็จะเจอแบบคนอายุประมาณเรานะคะ เป็นนักศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะสไตล์การแต่งตัววันนี้ของจูนะคะผม ไขมันนะคะทุกคน ให้ดูเลยก็เดี๋ยวจูก็จะเรียกรถนะคะ เดี๋ยวไปที่ห้องซ้อมเต้นนะคะ วันนี้จูจะไปเรียนเต้นครับผม ก็จะใส่ชุดนี้นะคะ เป็นชุดที่แบบไม่ค่อยเหมาะกันเรียนเต้นเท่าไหร่เลยเนาะคือหนูอยากถามว่าหาเพื่อนที่จีนยากไหมแล้วแบบต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงเสร็จกี่โมงนะคะ หาเพื่อนที่จีนก็ถือว่าง่ายอยู่นะคะ พูดจีนได้นะคะ ก็จะหาเพื่อนจีนง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าสมมติเราแบบพูดจีนไม่ค่อยได้เนี่ย ก็จะเข้าหาเขายากนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนจีนส่วนมากที่จูเจอนะคะ เขาจะไม่ค่อยกล้าคุยเท่าไหร่นะคะ ถ้าสมมติต้องพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ ถามว่าต้องต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงเสร็จกี่โมง อันนี้จริงๆแล้วมาแล้วแต่คอร์สของเรานะคะ แล้วแต่คณะที่เราเรียนของจูนะคะ ถ้าเช้าสุดก็คือเริ่มตอนเก้าโมงนะคะ ถ้าดึกสุดนะคะ คือเสร็จตอนสองทุ่มนะคะ เรียนคณิตทุกคนเรียนแคลคูลัสอะอุ้ยใครใครใครกดแต่อะไรยังไง ที่จีนมีเรื่องบูลลี่ไหมคะพี่จูนอ้าว เขียนชื่อจูนี่ผิดที่จูเจอนะคะ จูไม่เคยโดนบูลลี่เลยนะคะสำหรับจูจูรู้สึกว่าจูอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ถือว่าดีมากๆนะคะ คือถึงแม้ว่าเราเป็นคนไทยเราไปในแบบประเทศจีนเขาเนี่ยมีเพื่อนจีนรอบข้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบมาเหยียดเราหรือมาบูลลี่เราเพราะว่าเราเป็นคนไทยหรือมาเหยียดเราเพราะเราพูดจีนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คือเขา friendly มากๆค่ะโอ้ยจูสายแล้วค่ะทุกคนอยู่ตั้งชั้นสามไม่ต่อ
ห้าหกเจ็ดแปดไป one and two and four five five and seven and eight.
ตอนนี้จูก็ซ้อมเต้นเสร็จแล้วนะคะ ซ้อมเต้นไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพลง Tomboy นะคะ หรือว่า The Movie ของ Lily Film นะคะอ่ะเรามาเปิดดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีใครถามอะไรจูไปแล้วบ้าง เยอะมากทุกคนคำถามเยอะมากเยอะมากเยอะมากมากใช้เวลาปรับตัวนานไหมครับกับการไปจีน จริงๆสำหรับจูจูว่าปรับตัวไม่ค่อยนานนะคะ จูไปจูก็ใช้เวลาปรับตัวแบบช่วงแรกๆนะคะค่ะแล้วก็ไม่รู้สึกแบบลำบากอะไรเงี้ย homesick แค่เฉพาะตอนช่วงแรกๆนะคะซึ่งจูว่าอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลด้วยค่ะ อ่านภาษาจีนยากไหมคะสำหรับจูจูก็รู้สึกว่าภาษาจีนมันยากนะคะ อ่านจีนก็ยากเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เรียนจีนอยู่นะคะ ก็สู้ๆนะคะเดี๋ยวดูคำถามต่อไปนะคะ ค่าใช้จ่ายเทียบกับไทยแล้วแพงหรือพอๆกันคะที่จีนนะคะ ค่าครองชีพก็พอๆที่ไทยค่ะ อย่างน้ำหนึ่งขวดนะคะ ที่จีนก็ขายประมาณ สิบ บาทนะคะ หรือประมาณ สิบห้า บาทแล้วแต่สถานที่นะคะ แต่ก็ราคาประมาณนั้นค่ะไม่แพงนะคะเอาไปจ่ายตังก่อน ก็ใครที่อยากไปจีนนะคะ ก็ไม่แพงนะคะสำหรับจูแล้วมันก็พอๆที่ไทยคำถามต่อไป ถ้าหมดโควิดพี่จูนี่จะกลับไปที่จีนไหมก็ถ้าหมดนะจูนี่ก็อยากจะกลับไปนะคะ คือไปเยี่ยมเพื่อนๆบ้างพี่จูไปเรียนที่จีนสนุกไหมคะสนุกนะคะ จูชอบนะคะเพราะแบบสิ่งแวดล้อมทุกอย่างมันเปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยมันคือมันออกไปที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เหมือนได้รับเพื่อนใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ อะไรอย่างนี้นะคะไม่ไหวเดินไปคุยไปแล้วคือมันเหนื่อยเดี๋ยวขอพักก่อนนะคะผม นี่ตากล้องเรานะคะผมวันนี้จะมารับบทเป็นตากล้องถ้าอ่านพิงอิงออกพอจะเอาตัวรอดในจีนไหมคะ ก็คือไม่เลยค่ะ ถ้าเราได้แค่พิงอิงเนี่ยไปที่จีนเราก็เหมือนไม่ได้จีนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
คือเราต้องเรียนเป็นตัวอักษรจีนไปนะคะ ง่ายๆก็คือแบบพิงอิงมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ คือเราต้องเรียนจีนแบบว่าจำเป็นอักษรไปเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอาตัวรอดที่จีนได้นะคะ หรือว่าจะทำ business หรือธุรกิจหรือคุยกับเพื่อนคนจีนได้อะไรอย่างเงี้ยมีเทคนิคในการเลือกมหาลัยที่จีนไหมคะ ตอนที่จูแบบม หกอย่างเงี้ยจูมี option อยู่แค่สองมหาลัยสองที่นะคะ ก็คือลิเวอร์พูลอันที่จูเรียนอยู่นะคะ อีกอันนึงคือนอตติงแฮมก็มันเป็นมหาลัยอินเตอร์ที่จูหาได้นะคะ จูเลยไม่ค่อยรู้ว่าถ้าจะไปยื่นมหาลัยจีนที่อื่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เพราะที่จูยื่นเป็นมหาลัยอินเตอร์ที่จีนนะคะ เพราะฉะนั้นในด้านนี้คือจูก็ไม่รู้ว่าจะมีเทคนิคอะไรที่สามารถบอกทุกคนได้ไหม นี่ของมาแล้ว นี่กับนี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่อีกอันนึงเป็นข้าวเหนียวมะม่วงมีอะไรอยากถามเราบ้างเกี่ยวกับจีนอ่ะเขาได้แต่แบบถามผ่าน story อะเราได้แบบถามตรงๆเลยนะ
ช่วยรีวิวคณะตัวเองให้หน่อย
ต้องเล่าแล้วค่ะ คือแบบคณะ Digital Media Art นะคะ จูเป็นรุ่นแรกนะคะ เป็นหนูทดลองอะไรเงี้ยเขาแบบไม่มี Facility ไม่มีกล้องอะไรพวกเนี้ย บอกว่าใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายก็ได้ ทุกคนคือเรามาเรียนฟิล์มเรามาเรียนแบบด้านนี้เขาให้เราใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายคิดดูคาดหวังเขาว่าเขาจะสอนอะไรที่แบบมากกว่านั้นไงตอนช่วงปีสองนะคะ เคยคิดที่จะกลับมาไทยแล้วค่ะ เริ่มต้นใหม่ที่ไทยนะคะสองปีที่จีนคือช่างแม่งแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็พยายามปรับระบบขึ้นมานิดนึงให้ดีขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เออจูก็อยู่ต่อไปจนเรียนจบนะคะ เย้ถึงแล้วเราจะไป吃海鲜นะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารชื่อร้านอะไรคะผม
บ้านซีฟู้ดยิมสอง
นะบ้านซีฟู้ดแยกยี่สิบสองก็คือเป็นบ้านของเพื่อนแม่จูเอง แล้ววันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่แบบว่าเลี้ยงเราทั้งหมดนี้นะคะ ตรงเนี้ยเขากินกันเหมือนที่จีนเขากินกันเลยนะคะ เขาจะจับปลาสดๆมาให้เราเลยอ่ะเขาให้ความสำคัญในเรื่องของความสดใหม่ของอาหารทะเลนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะผมเดี๋ยวจูก็จะแวะไปนะคะแอบย่องๆไปนะคะ ว่าตรงร้านเขาตรงนี้มีอาหารทะเลอะไรให้เรากินบ้างนะคะ อุ้ยจับจับตรงไหนได้บ้างคะทุกคนคือเขาใหญ่มาก คือเขาก็คือจะเลือกให้เราแบบสดๆนะคะ แล้วก็ทำสดๆให้เราเลยค่ะทุกคนตัวนี้คืออะไรเหรอคะกั้งแก้วทุกคนดู มีตัวไหนบ้างที่แบบอุ้ยทุกคนตรงนี้มีเยอะมากเลยอ่ะคนดู เต่าเงอเหมือนแบบกินได้แล้วอุ้ยเขาเขาเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่คือหอยไม้ไผ่นะคะ ไม่เคยเจอหอยตัวนี้มาก่อนเลยก่อนเลย เนื้อแน่นมาก ขอลองชิมนะคะทุกคน กุ้งมังกรนะคะ ทุกคน มันเป็นความที่แบบเนื้อมันยังเด้งอยู่นะคะ มันไม่ได้เป็นการที่แบบจุ่มแล้วทำให้เนื้อมันแบบสุกมากแล้วมันจะเคี้ยวยาก คือมันเนื้อเด้งมาก นี่คือหอยไม้ไผ่ใช่ไหมคะ อืม มันดีเกินอะทุกคนดีเกินจนไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วอยากให้ดูความเด้งของหอยนะคะ แบบหอยใหญ่จริงทุกคน เรามาตอบ คิว แอนด์ เอ ก่อนนะครับผม แนะนำเลยค่ะ ที่ไหนเมืองไหนผู้ชายหล่อเยอะ คือจูได้ยินมานะคะว่าผู้ชายที่ฉงชิ่งก็คือดี ถ้าใครอยากได้ผู้ชายที่แบบหล่ออย่างเดียวไม่พอรวยด้วยอะไรเงี้ยปักกิ่งเซี่ยงไฮ้อ่าเราให้พวกเธอเลือกละกันคำถามอะไรที่แบบพวกเธอรู้สึกสนใจ
ปกติที่จีนจ่ายเงินแบบไหนคะ
คนจีนเขาไม่พกเงินไปเขาจะใช้ e-wallet แบบแบบพวก wallet ในมือถือแทนอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนดูอาหารเต็มโต๊ะมาก อุ้ยนี่คือ
ซาซิมิ
สดมากเป็นตัวกุ้งมังกรนะคะ อืมรสชาติดีมาก ทุกคนตอนนี้จูก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะโอ้เปิดไฟก่อน ยังไงแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ คิว แอนด์ เอ เราก่อนดีกว่า หอที่พี่จูอยู่เป็นยังไงคะ แพงหรือเปล่า มัน เจ็ดแปดพัน หรือ หกเจ็ดพัน เนี่ยจูจำไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าราคาประมาณนั้นค่ะ หอที่พี่จูอยู่เนี่ยเป็นหอที่อยู่ด้วยกัน สี่ คนนะคะ คือจะมี roommate อีก สาม คนนะคะ คือมันเป็นหอที่แบบที่อยู่กัน สี่ คนที่เหมือนแบบว่าอยู่ตัวใครตัวมันนะคะ ก็จะมีห้องนอนที่มีเตียงเล็กๆตัวนึง แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำของตัวเอง แล้วก็มีระเบียงของตัวเองนะคะ แล้วเราจะแชร์ห้อง living room นะคะ คือห้องรับแขกด้วยกัน แล้วก็แชร์ห้อง kitchen นะคะ คือทำอาหารด้วยกันได้อะไรอย่างนี้ ว่าตอนนี้ก็คืออาบน้ำเตรียมจะนอนแล้วนะคะ ก่อนนอนแล้วก็มาตอบคำถามก่อนแล้วกันนะคะ เรียนจีนกลางมาแล้วถ้าไปจีนจริงๆจะพูดคุยรู้เรื่องไหมเห็นว่าบางคนก็ฟังไม่ออก บางคนที่ว่าฟังไม่ออกเขาน่าจะเป็นคนท้องถิ่นที่แบบว่าอายุสูงหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างที่จูเคยเจอคืออาหยีที่เขามาทำความสะอาดหอให้นะคะ เขาจะพูดเป็นภาษาเซี่ยงไฮ้นะคะ คือภาษาท้องถิ่นของเขาค่ะ เขาน่าจะฟังจีนกลางออกแหละแต่คือเขาพูดจีนกลางไม่ค่อยได้นะคะ เขาจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ คือเวลาเราฟังเราก็จะเออเขาพูดอะไรอยู่ว่าอะไรประมาณนี้นะคะ จูว่าเขาอะฟังเรารู้เรื่องนะคะ ถ้าเราได้จีนกลางจูว่าถ้าไปจีนก็คืออยู่รอดแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนส่วนมากมากกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะฟังจีนกลางออกแล้วคือพูดคุยกันรู้เรื่องแน่นอนนะคะ ทุกคน มีน้องคนหนึ่งถามจูเกี่ยวกับเรื่องเออทำพาร์ทไทม์หรือทำงานอะไรอย่างเงี้ยระหว่างเรียนไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อันแรกที่จูทำนะคะคือจูทำเป็น วี เจ นะคะ ก็คือ วี เจ Live นะคะ แต่ว่าไลฟ์ของแพลตฟอร์มไทยเนี่ยแหละนะคะ ทุกคน ระหว่างที่อยู่ที่จีนเนี่ยกลับมาถึงหออะไรเงี้ยจูก็จะเออตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์นะคะก็ทำได้อยู่ประมาณสองเดือนอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเหมือนจูไปเป็นครูสอนนะคะ สอนภาษาอังกฤษค่ะ สอนได้อยู่ประมาณเดือนสองเดือนมั้งคะ แล้วหลังจากนั้นจูก็ลาค่ะ ระหว่างนั้นค่ะเพื่อนจูก็ชวนจูนะคะ ก็ไปทำงานให้กับบริษัทเล็กๆ ไปช่วยถือกล้องถ่ายงานแล้วก็ตัดต่ออะไรเงี้ย แล้วก็คิดอะไรคือรับผิดชอบทุกอย่างเลย คือด้านทั้งด้านครีเอทีฟทั้งด้านแบบไปออกกองกับเขาคือครึ่งปีนะคะ งานนี้จูทำนานอยู่นะคะ มันจะออกแนวแบบถ้ามีโปรเจกต์แล้วจูก็จะไปทำกับเขาอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนเงินที่ได้นะคะ การไปเป็นครูสอนอังกฤษนะคะ จูไปสอนนะคะ คิดชั่วโมงละสองร้อยหยวนนะคะ คือ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไปเป็นเด็กถือกล้องตากล้องหรือว่าเป็นคนตัดต่ออะไรอย่างงี้นะคะ คือก็แล้วแต่งานด้วยค่ะว่าแต่ละงานที่เขารับมาเนี่ยแล้วเขาจะให้เราเท่าไหร่นะคะ ซึ่งขั้นต่ำที่จูได้รับก็คือสองร้อยหยวนนะคะ คือ หนึ่งพัน บาทต่องานนะคะ ก็จะเป็นตัดต่องานหนึ่งชิ้นจูก็ได้ประมาณสองร้อยหยวนนะคะ เออมากสุดจูได้ หนึ่งพัน หยวนนะคะ คือ ห้าพัน บาทนะคะ แต่โปรเจกต์นั้นทำนานมากค่ะ ทุกคนทำแบบโอ้โหเป็นเดือนเลยนะคะ จูว่าวันนี้จูก็น่าจะตอบมาเยอะแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครที่ยังรู้สึกมันแบบว่ายังไม่เคลียร์อะไรยังไงนะคะ จูก็มีเป็น playlist ของจูนะคะ ที่เกี่ยวกับจีนนะคะ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปใน playlist นั้นนะคะ แล้วก็ไปดูได้นะคะ เพราะว่าตอนช่วงเวลาที่จูอยู่จีนจูก็ถ่ายคลิปไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้ว vlog หนึ่งวันของวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ และใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ